อ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับ วันนี้โต้งเมืองเลยนะครับแลกข้ามกับเทพุทธบูชา แต่โต้งเสิร์ฟได้นะครับจ่าเชียนเสิร์ฟเทไม่เสิร์ฟนะครับ โต้งอยู่กับพี่ชัยเชียงกงนะครับ โอ้โหล้นนะครับ ได้แต้มนะครับห้าเท่านะฮะ นะครับตอนนี้สกอร์หกต่อห้านะครับ ช่วงกลางเกมนะครับพี่ชัยเชียงกงขึ้นนำนะครับ หกต่อห้า ลงสนามนะครับฝั่งเจ้าบ้านต่อสามสองแล้วก็สองหนึ่งนะครับ เจแอนก็มานะครับ เจแอนก็เพิ่งเคลียร์ลงตัวนะครับ นี่ค่ะเจ๊ หกต่อห้านะวันนี้คนเยอะนะครับคู่ต่อตอนนี้เป็นคู่แรกในรายการนะครับ กำลังเริ่มนะครับเพราะว่าพี่ชัยต้องรีบไปครับ เขียวโอ้โหรุนแรงมากนะฮะ ผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับข้างสนามนะฮะ กีเต๋าชุมแพก็พ่ายแพ้ให้ทีมงานของ เสียบานนะฮะปากน้ำขาดลอยครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้เสียกันเยอะนะครับฝั่งละ แปดพัน นะฮะ ขานอกตั้งเยอะเลยครับ โอ้โห ลูกปาดนะ ลงสนามนี่ฝั่งนี้เป็นรองทุกอย่างนะฮะราคาขานอกนะครับ แต่ว่าตอนนี้แต้มนำนะครับ เชื่อไหมว่าในเหลี่ยมนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านต่อ สองหนึ่ง นะครับ เงินรางวัลเป็นต่อตั้ง สองหนึ่งนะ ก็ยังงงนะมองข้ามโต้งเมืองเลยไปเลยนะ นะครับเทลากขึ้นมา โอ้โหเจ็ดต่อห้าครับ วันนี้ครับเสียโมดกับจ้อนนะครับนี่ครับกำลังมาถึงครับวันนี้รถติดนิดหน่อยครับนี่ครับ นะครับ วันนี้ก็คนเยอะนะครับ แบ็คแฮมก็มานะครับแบ็คแฮมนั่งอยู่ข้างล่างนะครับ อมรชัยก็เพิ่งมาถึงนะครับ ไก่ต้มก็รีบออกมานะครับไก่ต้มนะ นะครับคลิปละหนึ่งร้อยบาทนะครับรีบมาเร็วๆนะ แปดต่อห้าครับ นะครับ ห่างสามแต้มนะครับ แปดต่อห้า เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับห้าต่อแปดนะครับจอนเพิ่งมาถึงครับนี่ครับเพิ่งมาถึง ตอนนี้ใครที่ลองนี้ครับได้ตังค์นะครับผมบอกเลยนะครับ ห้าต่อแปดนะครับ พี่ชัย ยก ตรงนี้ยกต่ำนะครับแต่โต้งก็ยังเตะได้นะฮะ คู่นี้ลงสนามนะครับฝั่งเจ้าบ้านต่อ สองหนึ่ง แล้วก็ ห้าสาม ตอนนี้ แปดต่อห้า นะครับประเทศวันนี้ก็ไม่ค่อยฟิตนะครับเพราะว่าทำแต่งานจริงๆครับ เลิกงานสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับทำ โอ ที ตลอดนะเพราะไม่ค่อยมีรายการนะ นะ ยกขึ้นมา โอ้โห ขอบคุณนะครับสามร้อยยี่สิบเอ็ด user นะครับ ให้โฟกัสนะครับที่ข้ามเขียวนะครับ ก็ยังมีน้ำหนักนะฮะเพราะว่ายังเป็นเบอร์หนึ่งในแรกข้ามเขียวนะครับ ตรงเมืองเลยลากขึ้นมา โอ้โห เกี่ยวไม่ได้ครับ แปดต่อห้าครับ ได้แต้มนะครับเก้าต่อห้าครับ มีต่อห้าสามด้วยนะครับสองหนึ่งนะฮะ นะครับ ถือว่า ถ้าออกฝั่งนี้นะครับฝั่งโต้งนี้เงินรางวัลได้เยอะจริงๆนะครับ เพราะว่าป๋านงต่อตั้งสองหนึ่งนะแล้วก็ทีมงาน ในนี้เอาฝั่งนู้นต่อสองหนึ่งตั้งแต่ลงสนามนะครับ โอ้โห สิบ ต่อห้านะครับโอ้โหเหลือเชื่อนะครับ พลิก นรกหรือยังไงฮะหรือว่าช่วงต้นเกมโต้งปล่อยแต้มหรือเปล่านะ สิบต่อห้าครับ ยกขึ้นมา โอ้โห ไหลยาวเลยครับ คู่ต่อไปนี้เป็นคู่ที่สองในรายการนะครับทั้งหมดมีสิบสองคู่นะครับในค่ำคืนนี้ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะทักทาย เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับคัมภีร์ตะกร้อนะฮะ ตอนนี้ครับยอดกด Subscribe นะครับก็ เยอะนะครับครับ ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ แล้วก็กด Follow นะฮะนะครับสำคัญมากนะครับ ในการเปิดนะครับช่อง YouTube นะครับเปิด ทำรายได้นะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับต้องขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างมากนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับก็ อาทิตย์หนึ่ง ก็น่าจะนะครับ นะครับ นะครับ เครื่องลวนนวลเนืองเนืองเครื่องลวนเครื่องลวน ไลฟ์สดอยู่ โอ้โหต่อตรงนะช่วงท้ายเกมนี่เครื่องร้อนช้าจริงๆครับ ลุงแจ้ถึงสนามหรือยังนะฮะรออยู่นะครับ รีบมาหน่อยนะไก่แจ้นะฮะ เอฟ ซี มารอที่สนามเยอะเลยนะครับนั่งอยู่ข้างล่างนะครับ สิบต่อ สิบต่อหกนะครับ เทพุทธบูชาโอ้โหลากไกลมากครับ โอ้ลูกปาดนะครับ เจ้าโต้งได้ลูกเสิร์ฟเยอะนะครับ อาทิตย์กว่านะครับ อาทิตย์กว่านะครับ เจ็ดต่อสิบนะครับอาทิตย์กว่านะครับยอด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ผมไปดูยอดอยู่เอออาพี่ไปดูยอดนะ อาทิตย์กว่ามันเข้ามา ยี่สิบ ยี่สิบแปดเหรียญ ยี่สิบแปดเหรียญเพราะว่าพี่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ลงคลิป ทาง YouTube นะฮะส่วนมากพี่ไลฟ์แล้วผมพี่ขี้เกียจลงนะครับ ครับ โอ้แปดต่อสิบครับ โอ้เจ้าเท่นะครับเดือดมากครับ ลงสนามครับฝั่งนู้นนำนะครับห้าต่อศูนย์นะครับตอนนี้กลายเป็นฝั่งนี้นำสิบต่อแปดนะครับทำให้เดือดนะครับ เพราะว่ากดดันนะฮะขานอกเพราะว่าเอาฝั่งเจ้าบ้านต่อ สองหนึ่งนะครับ ราคานะ คนนี้ถ้าฝั่งนี้ชนะก็หมื่นขึ้นนะครับนะครับ เต้ยังไม่ได้เตะนะครับรอก่อนครับ ก็ ดูลากนะครับ แปดต่อสิบ นะครับบรรยากาศนะครับ เต้ยังไม่ลงนะครับนะครับรอก่อนนะอีกสองคู่นะครับได้ชมนะครับ สลับเต้จุฬานะครับ ลงนี้ออกนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ แปดต่อสิบครับ พี่ชัย เสียครับตรงนี้ครับ วันนี้ทีเด็ดนะครับมาเสียโมดนะครับเมื่อกี้เสียโมดเล่นเตะนอกรายการกับปาเตี้ยนะครับ ก็โดนไปเรียบร้อยนะฮะผิดฟอร์มนะครับ แปดพัน กว่าบาทนะฮะ แพ้แลมบ้ากับหนึ่งไมลาบหนึ่งลามอินทานะฮะสองสองแปดข้ามสี่นะฮะ ปาเตี้ยยกไม่ได้เลยนะครับก็เลยเสียโมดแพ้ขาดนะฮะ ได้สามแต้มนะครับ ก็น่าจะไม่ยอม ฟาวลูกนี้ครับ แต้มเดียวเกมนะฮะ โอ้เสียดายนะครับ ไม่เดียวเกมครับ สิบเอ็ด ต่อแปดนะครับ ก็มาดูลูกเสิร์ฟนะครับของโต้งเมืองเลยครับ เหนียวมากนะฮะเจ้าโต้งครับ บนรถชัดเจนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ นี่ โหตีหัวครับ ก็ต้องเมืองเลยนะครับเครื่องร้อนช้าช่วงช่วงต้นเกมนี้นะครับฝั่งนู้นนำเยอะเลยนะครับ หลังมานี้ไม่ลงนะครับพี่ชัยก็มั่นใจนะหลังจากที่โต้งมันเลยเริ่มฮึดนะฮะ โอ้ลูกนี้จะพลิกเน็ตนะครับ ไม่ข้ามนะครับ ต่อจากคู่นี้นะครับเป็นปากน้ำนะครับสมุทรปราการนะครับใครจะเป็น เอฟ ซี ปากน้ำรอนะครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับ โยงหลังครับโยกขึ้นมา โอ้ลูกปาดนะครับ คือเจ้าเท่นะฮะหลุดนะครับ พี่เชียนเปิดลูกเสิร์ฟตรงช่วงกลางเกมนะหลุดไปสองแต้มนะทำให้ไหลเลยครับ ตรงก็เป็นตะกร้อเดี่ยวอยู่แล้วนะครับลูกเสิร์ฟอาจจะคมกว่าจ่าเชียนเพราะว่าเท่ไม่ได้เสิร์ฟนะครับ เท่ไม่ได้เสิร์ฟนะฮะต้อง โอ้โห เกมครับ สู้ไม่ได้นะฮะ ชนะไปนะครับตรงเมืองเลยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับนะครับคู่ต่อไปเป็นปากน้ำสมุทรปราการนะครับได้ชมอย่างแน่นอนนะครับผมเทพโยขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ